Test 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 เสียงดังฟังชัดไหมครับ เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ ต้องปรับไมค์นิดหน่อยนะครับ พอดีไม่มีผู้ช่วย <laughs> นะฮะ
Test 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 เสียงดังฟังชัดไหมครับ
เสียงดังฟังชัดแล้วเสียงดังฟังชัดแล้ว
เสียงดังฟังชัดขอไมค์นิดนึงนะครับผม
ต้องขออภัยด้วยนะครับต้นไลฟ์เสียงอาจจะไม่มีตอนนี้เสียงน่าจะมาแล้วนะครับเนาะ
เสียงดังฟังชัดขอไมค์นิดนึงหน่อย
ตอนนี้เสียงน่าจะมาแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่ Enjoy Home Phase 10 ขามทะเลสอ นครราชสีมาตรงข้าม Enjoy Home เฟส 8 เฟส 9 เฟส 10 ของเรามี
เสียงดังฟังชัดขอไมค์นิดนึงนะครับ
7 หลัง เฟส 7เฟส 10 ของเรามี 7 หลัง วงเล็บไม่ต้องจัดสรร มีแปลงคงเหลืออยู่ 1 แปลงและมีการแบ่งไปแล้วก่อนหน้านี้ 1 แปลงรวมไปแล้ว 9 แปลง เมื่อวานนี้เรามีโอกาสได้แบ่งปันเกี่ยวกับ 9 แปลงลงมากับ 10 แปลงไม่ได้หมายความว่า จะต้องจัดสรรหรือไม่ต้องจัดสรรเสมอไปถึงแม้จะ ยังไม่ถึง 10 แปลง หลายองค์ประกอบโอเคนะครับ จัดสรรจิ๋ว เราต้องรู้ วันนี้แบ่งปัน 3 ข้อ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันเพราะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรสำหรับมือใหม่ในการที่จะเริ่มต้นขยับขยายจัดสรรจิ๋วนะ พี่ไม้ผมก็จัดสรรจิ๋ว เฟส 8ผมก็จัดสรรจิ๋ว นะฮะ เสียงดังฟังชัดนะ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยครับ เสียงดังฟังชัดนะครับผม
ต้องปรับไมค์นิดหน่อยนะครับ พอดีไม่มีผู้ช่วย นะฮะ
นี่มันจะช้าหน่อยนึงโอเค ทักทายครับผมทักทาย จัดสรรจิ๋วในความหมายก็คือการที่เราจะต้องยื่น เสนอเรื่องของเราเสนอโปรเจกต์ โครงการของเราเข้าสู่ กระบวนการ จัดสรรโดยมีคณะกรรมการจัดสรร เป็นคนพิจารณา แต่คำว่าขนาดเล็กพิเศษหรือว่าจิ๋วที่เราพูดกันนี่ มันเป็นกรณีพิเศษที่ไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนกลาง 5% แต่จากประสบการณ์ที่ผมดำเนินการมา ขั้นตอนระยะเวลาความเข้มงวด ถือว่าพอสมควร <coughs> และไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าเล็กกลางใหญ่เลยครับเขาก็เข้าในวาระต่อเนื่องกันเลย ในคราวเดียวกันเลย เราก็จะไปนั่งรออยู่หน้าห้อง คณะกรรมการเขาจะพิจารณาดูมีส่วนไหนที่เขาจะสอบถามเราสงสัยตรงไหนเขาก็จะเรียกเราเข้าไปในห้อง อธิบาย ชี้แจงรายละเอียด ของผมเจอแจ็คพอต เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปว่าเจอแจ็คพอตอะไรดังนั้นการจัดสรรจิ๋ว มันก็เหมือนเป็นการยื่นขออนุญาตจัดสรรตามพรบการจัดสรรที่ดิน 2543 โดยอยู่ภายใต้ข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดสรรของพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆแต่คำว่าจิ๋วก็มีการยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางในเรื่องของจำนวนแปลงย่อยในเรื่องของสาธารณูปโภค นะครับ ที่ยืดหยุ่นให้ แต่เวลาพอสมควรเช่นกันดังนั้นเราต้องรู้ รู้ไหมว่าจัดสรรจิ๋ว ต้องข้อหนึ่ง ต้องรอ ใบอนุญาต6 เดือนถึง1 ปีครับผม สำหรับใครที่ยังไม่เคยดำเนินการ1 ปีเนี่ยถ้าเราจัดแบบยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการจัดสรร เดินทางไปแล้ว3 เฟส <laughs> ใช่ไหมครับ เดินทางไปแล้ว3 เฟส หรือถ้าเป็นเฟสย่อยๆก็อาจจะ 4-5 เฟสแล้ว1 เฟส6 หลังเนี่ยก็6 เดือนถึง8 เดือนถ้าใครทุนสะดวกก็ทำควบคู่กันไป2 เฟส3 เฟสพร้อมกันนั่นหมายความว่า1 ปีเนี่ย ได้2 ถึง 3 เฟสแล้ว แบบไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรที่เราพัฒนามาก่อนหน้านี้แต่พอเราเข้าสู่กระบวนการจัดสรร1 ปี เพิ่งได้ใบอนุญาต มาตรฐานที่เราแบ่งปันกันคือ6 เดือนถึง1 ปี ที่บอกว่า1 ปีนี่คือเผื่อไว้เลย นะครับ คือเผื่อไว้เลยนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับผมทุกท่าน ข้อ1เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้เพราะมันเกี่ยวข้องกับความเร็ว เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราคุ้นเคยและไม่คุ้นเคย เราคุ้นเคยคือเฮ้ย 2-3 เดือนเราได้โฉนดแล้วเดือนที่4เราเริ่มโอนแล้ว <laughs> แต่เมื่อไรที่เราเข้าสู่กระบวนการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ เรารอจนลืม เอกสารครบไม่ครบบางคนยังไม่รู้เรื่องเลย และในรายละเอียดที่เราไปจ้างเขาดำเนินการให้น่ะ ต้องมืออาชีพครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมเจอมาแล้วเราก็ไปเจอแจ็คพอตในเรื่องของ แปลงย่อยลงไปอีก คือสิ่งที่ผมเจอมาแล้วก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปันเพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่อยากให้ท่านเจ้าของโครงการไม่อยากให้ลูกศิษย์ไม่อยากให้ FC เจอเหมือนที่เราเจอ ก็เลยมีสัมมนาสด คอร์สจัดสรรจิ๋วขึ้นมาในวันที่ 31 พฤษภาคมแล้วก็วันที่ 1 มิถุนายนนี้ที่ Enjoy Home เฟส 9 แล้วกันเฟส 9 นะครับมันอยู่ตรงข้ามอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา รีบๆเลยนะครับเรารับจำนวนจำกัดนะ ท่านใดที่มีแนวทางมีแนวโน้มว่าจะ เข้าสู่กระบวนการจัดสรรจิ๋วเนี่ย บอกไว้เลยมาเรียนคอร์สนี้คุณจะประหยัดเงินได้หลายแสนถึงหลักล้านครับ เจอมาแล้วก็เลยมาบอก สอบถามมานะ 0933296737 0933296737 หรือ ID Line EJHome 909 สอนสด2 วันหลังจากสอนเสร็จแล้วเป็นที่ปรึกษาสอบถามไปมาหาสู่กันได้ตลอดเหมือนเดิม และเหตุผลหลักที่ผมมาสอนจัดสรรจิ๋วเพราะผมทำเองมาโดยตรง และลูกศิษย์ที่เพิ่งไปทำแล้วก็เจอบททดสอบเช่นกัน แล้วตอนนี้มันถึงรอบที่ลูกศิษย์หรือว่าท่านเจ้าของโครงการมือใหม่ กำลังจะถูกผลักดันสู่จัดสรรจิ๋ว เล็กกลางใหญ่ต่อไป มันเป็นเกราะป้องกันที่ดีมากๆนะครับอยากให้ทุกคนมาเรียนคนไหนที่ มีแนวโน้มมีแผนที่จะจัดสรรนะครับ
เสียงดังฟังชัดแล้วเสียงดังฟังชัดแล้ว
โอเคนะเสียงดังฟังชัดนะ ขอหมายเลขหนึ่งนะครับผมเสียงดังฟังชัดไหมทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์ของทีมงานเราเลย จัดสรรจิ๋วรู้ไหมว่าข้อหนึ่งต้องรอ6 เดือนถึง1 ปี จนกว่าจะได้ใบอนุญาตจัดสรร เราใส่แว่นช่วงแรกเพราะว่าเพื่อความที่เฉย <laughs> นะครับที่ยังไม่ได้มีแดดมีอะไรเลยแล้วเป็นสีสันเป็นสีสัน ขอบคุณมากนะครับทีมงานเราแวะเวียนมาทักทาย เราจะต้องได้ใบอนุญาตจัดสรรก่อนเราถึงจะได้โฉนด นำไปสู่การขออนุญาตก่อสร้างได้บ้านเลขที่นำไปสู่การยื่นกู้ต่อไป แต่ขั้นตอนก่อนที่ใบอนุญาตจัดสรรจะคลอดนี่แหละโอ้ยอึดอัดใจใจแทบขาด ถ้าใครแบบเผลอไปทำโดยที่ ไม่มีที่ปรึกษาที่ดี ไม่มีแผนสำรอง ไม่มีการเตรียมตัว อันนี้ไม่ได้ว่า พูดให้น่ากลัวนะ ถึงขั้น เจ๊งครับ ถึงขั้นเจ๊ง แล้วถ้าเรา ไม่อึดมากพอ ถึงขั้นเลิกสร้างบ้านขายไปเลย มันจะเป็น ขนาดหรือว่าเป็นพาร์ทที่ใหญ่กว่า หลังสองหลังที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ หนึ่งหลังสองหลังที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้เวลาเราเจอวิกฤตก็อาจจะ โอนไม่ทัน รอโอนหลังที่หนึ่งมาจ่ายค่าแรงหลังที่สองหรือครบรอบจ่ายค่าที่ดินแล้ว 300,000 500,000 แต่ยังจ่ายไม่ทันอะไรประมาณนี้ แต่ไอ้ตัวจัดสรรจิ๋วเนี่ย คนละภาพเลย ผมเจอแจ็คพอตหายไปอีก2แปลงย่อย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปเพราะเราเข้าใจว่าทีมงานที่ดำเนินการให้ มีกระบวนการมีขั้นตอนที่ชัดเจนแล้วแต่ถึงเวลาจริงมันก็มีผิดแผนเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยทำก่อนหน้านี้และแล้ววันนี้เราได้ทำแล้วได้เรียนรู้แล้วมีประสบการณ์โดยตรงจึงเอามาส่งต่อ นะฮะ จัดสรรจิ๋วต้องรอ6 เดือนถึง1 ปีขอบคุณคุณอัญญรินทร์มากครับผม ท่านเจ้าของโครงการที่จะมาเจอกันในจัดสรรจิ๋วรุ่นแรกเย้ จัดสรรจิ๋วรุ่นแรก เราเปิดวันที่31 พฤษภาคม ถึงวันที่1 มิถุนายนนี้นะครับผม มาเรียนรู้กันนะจัดเต็มให้แน่นอน เรียนเสร็จแล้วปรึกษากันได้ตลอดไปมีอะไรไปมาหาสู่กันได้ ไม่อยากให้ไม่มีเกราะป้องกันไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้แล้วไปเชื่อคนอื่น ที่เขาจะ อยากให้เรา ยังไงล่ะเป็นลูกเป็นขอสินเชื่อจากเขา อยากให้เราซื้อที่จากเขาอยากให้เราซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรบางอย่างจากเขา แล้วก็เราก็เผลอจัดสรรอย่างเดียว เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่นะ จัดสรรจิ๋วข้อ2ทุนเราจะถูกลงไปเยอะในส่วนของสาธารณูปโภค เราไม่สามารถทยอยพัฒนาสาธารณูปโภคได้ เราไม่สามารถทยอยพัฒนาสาธารณูปโภคได้เท่าที่จำเป็นเฉพาะส่วนที่ประเมินออกมา ไม่ได้ เพราะก่อนที่ใบอนุญาตจัดสรรจะออก จะต้องมีการพัฒนาสาธารณูปโภค จะพัฒนาบางส่วนค้ำประกันบางส่วนหรือพัฒนาหมดหรือว่าค้ำประกัน 100% ก็ว่ากันไป และมีเพิ่มด้วยนะ เขาเรียกว่าบวกเผื่อไว้อีก ไม่ใช่ เขาตีมูลค่าสาธารณูปโภคมา100 บาทจะจ่ายเพียงแค่100 บาทมีการบวกเพิ่มบวกเผื่อไปอีก ตัวเลขพวกนี้คือรายละเอียดทั้งหมดเลย ที่ขยับแต่ละที่ หลายแสนถึงหลักล้าน หลายแสนถึงหลักล้านเพราะมันเป็นสเต็ปที่ใหญ่ขึ้น บางครั้งอาจจะ12หลัง24หลังนี่ดูเหมือนไม่ใหญ่แต่พอมาทำจริงๆมันเป็นการลงเงินในอนาคตไง แล้วเราเพิ่งไต่เต้ามาจาก3เฟส5เฟสใช่ไหมกำลังสนุกสนุกอยู่ อาจจะ มาสะดุดตรงนี้ได้ ผมถึงเปิดคอร์สนี้ขึ้นมาเพราะอยากให้ทุกๆคนมีเกราะป้องกัน และมันเป็นการเหมือนมา ทบทวนตัวเองเป็นการเหมือนมายังไงล่ะมาวิเคราะห์ตัวเองด้วยว่าเราพร้อมที่จะไปจุดนั้นจริงหรือเปล่า และจะมีแผนสำรองให้ทั้งหมดเลย ผมเตรียมไว้ทั้งหมดเลย นะฮะ ทุนที่เรามีอยู่ที่เราเข้าใจว่าจะเพียงพอ ถึงเวลาไม่เพียงพอ เพราะ เรายังไม่ได้โอนสักหลังเลยครับ ไม่ได้โอนสักหลังลงอย่างเดียวลงอย่างเดียวไม่ได้โอนสักหลัง แต่เมื่อก่อนเราทำ3หลัง5หลังหลังไหนสะดวกก่อนเราโอนก่อนใช่ไหมเพราะโฉนดมันแยกชัดเจนอยู่แล้วใบอนุญาตจัดสรรไม่ต้อง สาธารณูปโภค อาจจะใช้มุมกล้องอะไรก็พอได้ ใช่ไหมครับ แต่เมื่อเข้าสู่กระบวนการจัดสรร เวลาที่เขาออกมาตรวจสอบหน้างาน ตรวจสอบโครงการ มากันเป็นทีมเป็นชุดมีแต่พนะท่านเท่านั้นโอ้โหไม่รู้ใคร ใหญ่กว่าใครไม่รู้ใครเป็นตัวท็อปไม่รู้ใครเป็น ผู้นำใหญ่ คิดว่าคนนี้มาถึงจะจบแล้วสักพักรถอีกคันหนึ่งมาอีกแล้ว มากันเป็น เขาเรียกอะไรคาราวาน <laughs> เป็นภาพแบบนั้นเลยครับผม เราสร้างแบบไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร ไม่มีใครมาเดินตรวจสาธารณูปโภคเราแล้วบอกว่าเอ๊ะต้องมีราง ระบายน้ำนะ ขอบบ่อพักได้ระยะหรือเปล่าจากผนังออกมาได้ไหม ขอบเขตทางไหลทางตามข้อกำหนดเป๊ะหรือเปล่า ไม่ได้มีขนาดนั้น ถึงแม้เราจะยกทางให้เป็นทางสาธารณะก่อนหน้านี้ เราก็พัฒนาตามความเหมาะสมได้เลย จัดสรรจิ๋ว ทางที่เรากันตามผังโครงการของเรา ไม่ใช่ทางสาธารณะนะแต่ตกสู่ภาระจำยอม นะครับของที่ดินที่ผู้ที่ซื้อที่ดินจัดสรรทุกๆแปลง ใช้ได้ตลอด ในโฉนดจะไม่ได้ระบุว่ามีทางอยู่ ปรากฏบนรูปแผนที่โฉนด ไม่ได้ปรากฏ แต่เราแบ่งแบบแปลงย่อยแล้วเรายกให้เป็นทางสาธารณะเวลาที่โฉนดออกมาแต่ละแปลง จะปรากฏทางสาธารณะใช่ไหมครับ แต่ในแปลงจัดสรรไม่ได้ปรากฏเช่นนั้น ทางภาระจำยอม โดยปริยาย ชัดเจนโดยผลของกฎหมายนี่ เอาคืนไม่ได้มันจะมีโฉนดอีกหนึ่งใบ ให้เราถือไว้ ให้เราถือไว้ แล้วเราจะต้องมี ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องดูแลต่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไฟ ค่าซ่อมแซมถนน ค่าดูแลบ่อรองรับน้ำต่างๆ จุดนี้ และเมื่อเข้าสู่กระบวนการจัดสรรจะต้องมีค่าส่วนกลางด้วยนะ ใครที่บอกว่าไม่มีค่าส่วนกลางเนี่ยอาจจะใช้โปรโมทไม่ได้แล้วนะเนี่ยตอนที่เราสร้างแบบรายย่อยเราไม่ต้องมีค่าส่วนกลางใช่ไหมก็เป็นจุดขายเล็กๆน้อยๆพอได้เหมือนกัน จัดสรรจิ๋วต้อง ทุนสาธารณูปโภคก่อนและบางส่วนไม่ได้ ใครที่บอกว่าพัฒนาสาธารณูปโภคบางส่วนได้เขาอาจจะค้ำประกันบางส่วนพัฒนาบางส่วนแต่ยังไงก็ต้องใช้เงินใช้ทุน อันนี้ต้องไปฟังให้จบขยายความให้เสร็จ ของผมความพิเศษความเจ็บปวดคือ ค้ำประกัน 100% ค้ำประกันสาธารณูปโภค 100% แต่หน้างานจริงต้องพัฒนาควบคู่กันไปด้วยเพราะอะไรครับอ้าวใบอนุญาตออกโฉนดออก หมายถึงใบอนุญาตจัดสรรออกโฉนดออก ยื่นขออนุญาตก่อสร้างใบอนุญาตก่อสร้างออกบ้านเสร็จขอบ้านเลขที่ ถึงเวลาที่จะต้องยื่น ขอสินเชื่อ ถึงเวลาที่ต้องยื่นกู้แล้วครับ วันที่ประเมินมาถึงแม้เราจะค้ำประกัน 100% วันที่ประเมินมา หน้างานจริงก็ต้องมีการพัฒนาสาธารณูปโภค เพราะเขาจะต้องเอารูปไปประกอบ ดังนั้นอาจจะมีหมายเหตุห้อยท้ายมา หมายเหตุบางครั้งเขาก็ไม่ได้บอกเราด้วยซ้ำไปเข้าใจว่าเสร็จสิ้นแล้วเข้าใจว่าจบแล้วถึงเอ้าพี่ยังไม่ได้พัฒนาสาธารณูปโภค มันก็เลยกลายเป็น2เด้งครับผม2เด้ง การที่เราเอาเงินไปค้ำประกันสาธารณูปโภคให้แบงก์ออกหนังสือการันตีให้ เสียค่า ธรรมเนียมด้วยนะ เหมือนเราเอาเงินไปวางไว้ให้แบงก์หมุนน่ะ เสียค่าธรรมเนียมด้วย นะผมยังคิดอยู่ว่า ถ้าคณะกรรมการจัดสรร มีองค์กรหรือว่าหน่วยงาน ที่มีศักยภาพ เพราะปกติเขาจะมีคณะกรรมการจัดสรรใช่ไหมครับ ที่พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ย แล้วในการพัฒนาสาธารณูปโภคถ้ามีการค้ำประกันเราต้องเอาเงินไปวางไว้ที่แบงค์นะ เขาจะออกหนังสือให้กับเราผมยังคิดว่าถ้าคณะกรรมการจัดสรร มี ยังไงล่ะ คณะกรรมการย่อยที่ดูแลเกี่ยวกับ เงินสาธารณูปโภคตรงนี้ โอ้โหเป็นเงินมหาศาล เป็นเงินมหาศาล แค่จังหวัดเดียวนี่ไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไรแล้วทั่วประเทศจะขนาดไหน แต่เขาให้มืออาชีพในการบริหารไงก็คือสถาบันการเงินแบงก์ไปเลย แบงก์เอาเงินเราไป เราเสียค่าธรรมเนียม เป็นปี2ปีเรายังขอคืนไม่ได้เพราะว่างานยังไม่จบยังไม่เสร็จหลายองค์ประกอบหลายอย่าง เขายังไม่มาตรวจ ถึงแม้จะค้ำประกัน 100% ถ้าเราจะขอเงินคืนเราก็ต้องแจ้งคณะกรรมการว่าตอนนี้เราพัฒนาสาธารณูปโภคเสร็จ สิ้นแล้ว ตามแบบแล้วเขาถึงจะออกมาตรวจนะ ไม่ใช่อยู่จะไปขอเงินคืนได้เลยแล้วกว่าที่จะออกมาตรวจเพื่อที่เราจะขอเงินค้ำประกันสาธารณูปโภคโอ้โห กินเวลาเข้าไปอีกออกมาตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการแก้งานแก้ไขจุดนู้นจุดนี้อีกเยอะแยะมากมาย ทำดีกว่าก็ไม่ได้ นะครับทำดีกว่าก็ไม่ได้ต้องให้ทำตามที่ เอกสารที่เราแนบไป ถ้าคณะกรรมการจัดสรร มีทีมงานที่ดูแลเงินตรงนี้ มหาศาล จะสร้างมูลค่าได้เยอะมากๆใครสนใจ ที่จะเสนอวาระนี้เข้าที่ประชุมระดับจังหวัด เข้าที่ประชุม คณะกรรมการหรือเข้าที่ประชุมครม.บ้าง นะครับก่อนหน้านี้น่าจะมีนะเราก็ไม่แน่ใจเพราะเราก็ไม่ได้ไปดูในเชิงลึกขนาดนั้น แต่มันเคยมีประเด็นไงพวกสหกรณ์พวกองค์กรพวก ส่วนราชการมาบริหารเงินพวกนี้แล้วก็จะมีปัญหากันเน่ะเขาก็เลยไม่อยากทำตรงนี้ เพราะมันในเชิงธุรกิจ แต่เป็นเงินมหาศาลที่แบงก์เอาไปปล่อยต่อได้ ทวีคูณ หลายๆโครงการ ค้ำไว้จนลืมยังไม่ได้ขอเงินคืนเลย เห็นไหมครับ ทำไมผมถึงพูดประเด็นนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้รอบคอบไง และการที่เราจะรอบคอบได้ดีที่สุดคือ คุณจะต้องพาตัวเองมาเรียนรู้ครับ พาตัวเองมาเรียนรู้ผมเปิดคอร์สจัดสรรจิ๋วรุ่นแรกในวันที่31พฤษภาคม และก็วันที่1มิถุนายนนี้เราเรียนกัน2วันจัดเต็มให้ พาตัวเองมาเรียนรู้ประหยัดเงินได้หลายแสนถึงหลักล้านหรืออาจจะเป็นหลายล้าน เจอมาแล้ว เจ็บ มีแผลฉกรรจ์มาแล้วกับตัวเองก็เลยอยากที่จะมา บอกต่อแบ่งปันเพื่อเป็นเกราะป้องกันทีมงานเราเกินคุ้มแน่นอน เขาถึงบอกไง ค่าของความไม่รู้แพงกว่าค่าความรู้เยอะมากๆ หลักหลายแสนถึงหลักล้านแล้วกันคุณจะเซฟเงินได้ไม่งั้นอะงมเข็มในมหาสมุทรมั่วไปหมด แล้วก็อย่าไปเชื่อใครตั้งแต่แรกอย่างที่ผมบอก เชื่อเจ้าของที่เจ้าของที่เขาก็อยากขายที่เชื่อเจ้าที่ ที่ดินที่พื้นที่เขาก็อยากที่ให้เรายื่นจัดสรรมันจะได้ถูกต้องเขาจะได้สบายตัว นะครับเชื่อแบงค์เขาก็อยากที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับเรา <laughs> ได้ดอกจากเรา แต่คนปวดหัว คนเครียดคนเจ็บคือเรา มาเรียนรู้เถอะครับ นะครับรอบหนึ่งเรารับจำนวนจำกัด ท่านใดที่เดินทางมาแล้วสัก3เฟส5เฟสรีบมาเรียนรู้หรือท่านใดที่พอที่จะมีทุนแล้วมีที่อยู่แล้วอยากที่จะเข้าสู่กระบวนการจัดสรรเลยรีบมาเรียนรู้ก่อน แต่ท่านใดที่จะเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกจริงๆเนี่ย ถ้ามาเรียนรู้เนี่ยอาจจะยังมึนๆงงๆอยู่ อันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งไป นะครับเนาะทีมงานเราก็สนใจกันมาเยอะ สอบถามมาได้นะจัดสรรจิ๋ว หรือจัดสรรขนาดเล็กพิเศษเป็นสัมมนาสด 0933296737 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 ผมโค้ชเดี่ยวจัดเต็มให้แน่นอนครับผม เจอกัน นะครับ รู้ไหมว่าจัดสรรจิ๋ว ข้อ3ข้อ3เราต้องทำบ้านหลายหลังพร้อมๆกันแต่ไม่ได้โอนครับผม นี่คือกับดัก นี่คือสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ทำไมเราถึงต้องทำบ้านหลายหลังพร้อมกัน เพราะกระบวนการของการรังวัดของการแบ่งแปลงเนี่ยมันจะมีวิธีการที่จะทำให้เรารู้ระยะขอบเขตอยู่แล้วก่อนหน้านี้ ระหว่างที่รวบรวมเอกสารยื่นเรื่อง จากประสบการณ์การสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกของเรามา เราจะต้องโฟกัสที่ความเร็วใช่ไหมเราก็ต้องรีบแล้วเราจะต้องเปิดขายก่อนหน้านี้มีลูกค้ามาแล้วจองมาแล้ว เราก็จะสร้างหลังที่หนึ่งหลังที่สอง และโดย ทุน ประสบการณ์ทีมงานที่เรามีอยู่ เราจะสร้าง 3-5 หลังก่อน เราจะไม่ได้สร้างหลังเดียวตั้งแต่แรกเพราะเราเดินทางมาแล้วใช่ไหม3 เฟส 5 เฟสแล้วเฟสนี้เป็นเฟสจัดสรรจิ๋วเรา เราก็จะสร้าง3หลัง5หลังไปในรอบนี้ โดยที่เราลืมข้อหนึ่งที่ผมว่าไงไม่ใช่ลืมสิเราไม่รู้ว่าข้อหนึ่งที่ผมว่าเนี่ย มันใช้เวลาพอสมควร บ้าน3หลัง5หลังถูกสร้างไป แต่เมื่อก่อนเดือนที่3เดือนที่4เราเริ่มโอนหลัง1หลัง2แล้วใช่ไหม แต่พอจัดสรรจิ๋ว5หลังเสร็จแล้วยังไม่ได้โอนสักหลังครับ5หลังเสร็จแล้วยังไม่ได้โอนสักหลัง เกิดอะไรขึ้นเราจะต้องทำหลังที่6 7 8ต่อเนื่องไป โดยหวังว่า เอกสารจะออกเร็วๆนี้ หายนะเกิดขึ้นเมื่อ ทุนเราหมด แล้วเราไปหาเงินในอนาคตมา นั่นแหละคือหายนะ แต่ผมมีวิธีที่จะบอกทีมงานเรา ไม่ให้พลาดเรื่องนี้ เพราะการที่เราเริ่มต้นหนึ่งหลังแรกก่อนหน้านี้หลายๆคน ก็เคยเจอวิกฤตมาแล้วเคยพลาดมาแล้ว เคยเรียนรู้หลายๆอย่างมาพอสมควรแล้วไม่อยากให้มาซ้ำซ้อนอีกมันกำลังจะดีขึ้นมาซ้ำซ้อนอีกไม่ได้ ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์เป็น FC เป็นทีมงานเดียวกันเรา รับไม่ได้ที่เห็นทีมงานเราพลาดอย่างนี้ โอเคไหมครับดังนั้นต้องมาเรียนรู้ แล้วถ้าเราฟังจบไลฟ์นี้ แล้วระยะเวลามันล่วงเลยไปแล้วใครที่ทำอยู่มันก็จะเผลอเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะเรายังไม่มีเกราะป้องกันเรายังไม่มีประสบการณ์ไง อะไรที่เรายังไม่เคยทำเราก็ยังไม่รู้เราก็ยังไม่เคยเจอเราก็ยังไม่มีเกราะป้องกัน ใครบอกใครอะไรเราก็ยังไม่ครอบคลุม แน่นอน ใช่ไหมครับมันจะต้องมีการเตือนสติกันเรื่อยๆเป็นพี่เลี้ยงกันตลอดเส้นทาง แล้วเราจะไปอย่างตลอดรอดฝั่ง ยิ้มอย่างแบบเต็มที่มีความสุขจริงๆไม่ใช่สะสมมา3เฟส5เฟสก่อนหน้านี้มาเทกับกำแพงกันดินหมด มาเทกับถมดินหมด มาเทกับการ พัฒนาสอนหวกหมดแล้วยังไม่ได้โอนสักหลังแล้วไปผิดแผนใช้เงินในอนาคต ไม่เอาไม่อยากให้ทีมงานเราเจอแบบนี้ โอเคไหมครับมันมีอีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับการจัดสรรจิ๋วเราจะมาแบ่งปันในโอกาสต่อๆไป ด้านหลังผมเป็น Enjoy Home Phase 10 นะครับผมเฟสนี้มีเพียงแค่7หลังเท่านั้น ทำเลดีมากๆอยู่ตรงข้ามเฟส8เฟส9พื้นที่โล่งเฟส10แปลงที่ใหญ่ที่สุด105ตารางวา และอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ครับ ด้านหลังก็เป็นแปลงเกษตรของเขาไปแล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นกำแพงของ ที่ข้างๆกันแล้วก็จะถัดไปก็จะเป็นโครงการอื่นซึ่งเขาเข้าที่จุดอื่นไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยแล้วด้านหน้าก็จะเป็นแปลงว่างนะครับส่วนด้านหน้าถนนหลัก ก็จะเป็นเฟส9เฟส10แล้วก็เฟส6ด้วย แล้วก็จะเป็นสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการสถานที่สัมมนาสดจัดสรรจิ๋ว ที่เราจะถือกำเนิดขึ้นฝั่งตรงข้ามเฟส 8ไง มาเจอกันนะท่านใดที่จะ เริ่มจัดสรรจิ๋วหรืออยากสนใจอยากที่จะเรียนรู้เพราะเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราอยากที่จะ ส่งต่อ อีกครั้งคุณจะเซฟเงินได้หลายแสนถึงหลักล้านเลยบอกไว้เลย มันเกินคุ้มสุดๆในสิ่งที่เราเจอมาแล้วเราจะส่งต่อให้กับทีมงานเรา 0933296737 หรือว่า ID Line EJ Home 909 คุณอัญญลินน่าจะเป็นท่านแรกเนี่ยพาทีมงานมาด้วยนะมีราคาพิเศษสำหรับแพ็คคู่นะครับผมมีอะไรปรึกษาหารือกันได้เหมือนเดิมไลฟ์นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม อย่าเริ่มจัดสรรถึงแม้จะเป็นจัดสรรจิ๋ว ถ้ายังไม่ได้เรียนคอร์สนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย